สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Gun and Bullet in Thai ครับสำหรับ EP นี้จะพาเพื่อนๆมา unbox CZ ตัวนี้เป็น ขนาด .45 ACP นะฮะตัวนี้เป็น CZ 97B นะฮะ ตัวนี้นะครับ ในกล่องก็จะมีแมกกาซีนแถมมาให้ 2 อันนะครับชุดแส้อุปกรณ์ทำความสะอาดนะครับเพื่อนๆ แล้วก็จะมีคู่มือนะครับคู่มือตัวนี้ 1 เล่มนะครับ ตัวนี้ ได้เปลี่ยนตัวนี้เป็นล็อกกิฟนะฮะของ เจ้าของปืนบอกว่าเปลี่ยนมาจากร้านปืนวาลิสนะฮะเพื่อนๆตัวนี้ กิฟมือนะฮะเปลี่ยนแล้วนะครับ รายละเอียดของปืนมีอะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ นอกนั้นก็ มีพวกชุดอุปกรณ์ ถอดปืนนะฮะถอดปืนนะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับในกล่องนะครับ แมกกาซีนก็เป็น แม็กเหล็กนะครับเพื่อนๆบรรจุ ได้10 นัดนะครับบรรจุได้10 นัดนะครับ2แม็กนะครับ อันนี้ตะกี้ก่อนถ่ายผมเคลียร์ปืนไปแล้วนะฮะเพื่อนๆตรวจอาวุธเรียบร้อยนะฮะ ก็มีแม็กมาให้2อัน เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับเพื่อนๆว่ารายละเอียดของปืนนะฮะมีอะไรบ้างนะครับ โอเคเดี๋ยวเข้าร่มก่อนแดดร้อน โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับสำหรับเจ้า CZ 97B นะครับกล้องมันไม่โฟกัสเข้าไปที่ตัวหนังสือนะครับตัวนี้ขนาด .45 ACP นะครับ กายภาพภายนอกนะครับเพื่อนๆตัวนี้ที่สไลด์นะครับมี checker นะฮะ checker หน้าหลังนะครับตัวนี้งานดีมากเลยนะฮะตัวนี้ไม่คมเลยนะครับแล้วก็จะมี ตัวนี้ เป็น ร่องเขาเรียก ร่องกันสะท้อนนะเพื่อนๆ กันแดดมันสะท้อนเข้าสายตานะครับเวลาเราจัดศูนย์นะครับตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ safe นะฮะ safe คันค้างสไลด์นะครับ ไกขาวนะครับสำหรับตัวนี้เป็นไก double single นะครับ ล็อก grip นะครับจากร้านปืนวาลิสนะฮะตัวนี้ หนึบมากๆนะฮะเพื่อนๆนะครับตัวนี้ ปุ่มปลดแม็กนะฮะอันนี้ผมติงทาง CZ นิดนึงนะฮะปุ่มปลดแม็กนี่ มันยังต่ำไปนิดนึงนะครับสำหรับผมว่ามันต่ำไปหน่อยนะครับ ถ้าได้สูงกว่านี้สัก 2-3 มิลนี่กำลังสวยเลยนะฮะ ครับปุ่ม safe โอเคนะครับ นกก็จะเป็นนกกลมนะฮะยังไม่ใช่นกเหลี่ยมนะฮะนี่นะฮะเป็นนกกลมอยู่นะครับ โอเคสำหรับศูนย์นะฮะ ศูนย์ก็เป็นศูนย์แบบทรงคลาสสิกนะเพื่อนๆนะครับปรับไม่ได้นะครับเป็นศูนย์ตายนะครับตัวนี้ นะครับ เป็นศูนย์ตาย เขาแต้มจุดสีเขียวมานะเพื่อนๆ ผมลองเอาเข้าที่มืดดูนะมันก็เรืองแสงอยู่นะมันน่าจะเป็นสีแบบสีเรืองแสงนะครับสำหรับสีที่เอามาแต้มจุดตัวนี้นะฮะ โอเค รายละเอียด โอเคเพื่อนๆรายละเอียดก็ประมาณนี้เนาะ คร่าวๆนะครับส่วนเรื่องสเปคข้างในนะครับสเปคข้างในครับน้ำหนักปืนนะครับก็อยู่ที่ น้ำหนักปืนอยู่ที่ 1,150 กรัมนะฮะตะกี้ผมเปิดจากคู่มือเล่มนี้นะเพื่อนๆน้ำหนักปืนอยู่ที่ 1,150 กรัมนะฮะลง CDP ได้นะครับ IDPA CDP ได้เลยนะครับ ไม่ต้องปรับแต่งอะไรนะฮะแมกกาซีนก็ ให้มาบรรจุให้มา10นัดนะฮะได้บรรจุได้10นัดนะฮะกระสุนขนาด .45 ACP นะครับ ส่วนเรื่องน้ำหนักไกนะฮะตะกี้ผมลองชั่งดูแล้วนะฮะ ชั่งด้วยเครื่องชั่งตัวนี้นะฮะ นะครับของ RCBS นะครับตัวนี้ ซิงเกิลนะฮะซิงเกิลน้ำหนักไกซิงเกิลอยู่ที่4ปอนด์นะครับ น้ำหนักไก double นะครับอยู่ที่9ปอนด์นะครับอันนี้ปืนเดิมๆนะเพื่อนๆยังไม่ได้ปรับแต่งอะไรนะครับ เปลี่ยนแค่ประกับอย่างเดียวนะฮะตัวนี้นะครับ สัมผัสแรกเลยนะผมว่าปืนมันเข้ามือมากๆนะเพื่อนๆตัวนี้ผมลองจับเนี่ยด้ามเนี่ย ครับเดี๋ยวขออนุญาตลดนก ปืนนี้ผมเคลียร์แล้วนะไม่มีดราม่านะเพื่อนๆนะ โอเคก็ มันจะใหญ่กว่า CZ Shadow 1 นะครับ นิดนึงนะครับเรื่องความกว้างตรงนี้นะเพื่อนๆความกว้างของด้ามนะครับแต่ถามว่าจับ ถนัดมือไหมนะครับในมือไซส์คนไทยผมสูง168นะครับ ผมว่ามันก็ อาจจะใหญ่ไปนิดนะครับสำหรับบางคนนะฮะสำหรับบางคนนะครับแต่ถ้าคนมือใหญ่ก็ไม่เป็นไรนะฮะอันนี้ สำหรับผมผมว่ามันใหญ่ไปนิดนึงนะครับจังหวะยิงไกล double นี่โหสุดนิ้วเลยเพื่อนๆเนี่ย ครับเข้าไปสุดนิ้วเลยครับ กว่าจะดึงมานะ ดึงไม่ค่อยมาด้วย นะครับ ก็เดี๋ยว ส่วนเรื่องของราคานะครับเพื่อนๆตัวนี้ เห็นน้องเจ้าของปืนบอกว่าได้มาประมาณ 95K นะครับ ราคาเท่าไหร่นะ90เหรอ 90K ใช่ไหม
9.95
ประมาณ 90 ถึง 95K ส่วนเรื่องราคานะครับเพื่อนๆปืนหน้าร้านนะครับตัวนี้เป็นปืนหน้าร้านนะฮะราคาอยู่ประมาณ 90 ถึง 95K นะฮะสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะหามาไว้ในครอบครองนะฮะก็ลองสอบถามดูนะฮะร้านปืนวาริสก็มีหรือร้าน ที่ วังบุรพานะฮะลองเดินสอบถามดูได้นะครับ เดี๋ยว เราจะไป ลองยิงทดสอบกันดูในสนามนะฮะว่าฟิลเป็นยังไงนะครับ ว่ามันสามารถยิงลูกหัวตัดได้ไหมยิงลูกหัวบอลได้ไหมนะครับนี่อันนี้เดิมเลยนะเพื่อนๆบอกไว้ก่อนยังไม่ได้ทำอะไรนะครับไกก็ยังเดิมนะครับเปลี่ยนแค่ประกับเนาะ โอเค EP นี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับสำหรับรายละเอียดตัว CZ97B นะฮะเดี๋ยว EP ต่อไปนะฮะเราจะไปยิงทดสอบกันในสนามยิงปืนกองทัพอากาศนะฮะเพื่อนๆโอเคครับ สวัสดีครับ